สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Protect ในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราเปลี่ยนมาใช้ Protect พลั่วทองก็คือแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยผู้เล่นสามารถพิมพ์ทับ claim help เพื่อดูวิธีการใช้งานได้ครับอันดับหนึ่งครับผมถือ Golden Shovel ก็คือพลั่วทองครับ ถ้าเกิดพลั่วทองเนี่ยมันไม่มีขึ้นคำว่า Basic Claim Mode นะครับให้ผู้เล่นทับ Claim Tool นะครับ เพื่อเปิดใช้งานมัน ตอนนี้มันปิดอยู่แล้วผมเปิดใช้งาน แล้วมันก็จะขึ้นโหมด หลังจากนั้นให้คลิกซ้ายที่มุมแรกที่ต้องการที่จะยึดนะครับ สมมติว่าผมต้องการมุมนี้ คลิกไป ถึงมุมนี้ ปึ้ง เนี่ยครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดผู้เล่นต้องการขยายพื้นที่ กดนี้ แล้วก็ไปที่มุม หรือจะเป็นนี้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาแอดเพื่อน ผู้เล่นสามารถพิมพ์ทับ touch ได้ครับ ตามที่มันข้อความมันแจ้งเลย แล้วก็ตามด้วยชื่อ แล้วก็ untouch ลบเพื่อน ส่วนหากผู้เล่นต้องการที่จะabandon นะครับ ก็คือต้องอยู่ใน protect อยู่ในเขต ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเขตเราอยู่ไหน ก็ใช้ไม้คลิกครับ มันจะขึ้นเขตของเรา แล้วเราก็แค่ abandon เข้าไป พิมพ์ หากผู้เล่นสงสัยหรืออะไรนะครับ สามารถสอบถามแอดมินได้นะครับ ส่วนบล็อก ผู้เล่นจะเห็นถ้าเวลาสลับไปยังพลั่วทองครับ ก็จะมีขึ้นบล็อกที่เรามี ก็คือบล็อกมันจะเป็น1ต่อ1เลยครับ แต่มันไม่ได้นับสูงหรือต่ำอะไรเงี้ยครับ มันจะนับแค่ในระยะแค่นี้ ขอบคุณครับ